ทดสอบดูเรียบร้อยนะครับผม สำหรับเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมก็ให้ความรู้สึกที่ ค่อนข้างที่จะนุ่มนุ่มนวลนะครับ เปิด เร่งความดังสุดก็ ถ้าดูซีรีส์หรือฟังเพลงยาวๆ ก็น่าจะ ไม่ปวดหูมาก ครับ สำหรับหูฟัง Xiaomi openwear stereo เหมาะกับการใช้ดูซีรีส์แบบยาวๆและ สาย running สาย weight training แนะนำครับผมดีไซน์หรู น้ำหนักก็ไม่ถือว่าหนักและเบามาก สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ